แม้คนเราจะแตกต่างกันด้วยชาติ ตระกูล หรือฐานะทางเศรษฐกิจ ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคกลางกั้น สำหรับการเรียนรู้และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของมนุษย์ ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลสันป่าเปา อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ มีภาพแห่งความสุขของเด็กๆเกิดขึ้นเป็นประจำ ถึงแม้พวกเขาจะมีบางอย่างที่แตกต่างกัน แต่ไม่ได้แตกแยกกัน
ยิ้มหน่อย
มีคำกล่าวว่า สถาบันครอบครัว คือจุดเริ่มต้นของการสร้างสันติภาพในโลกแสนฮัก เป็นเด็กเชื้อสายไทยใหญ่ ที่พ่อแม่เข้ามารับจ้างอยู่ในเขตจังหวัดเชียงใหม่ มีเพื่อนเล่นที่เป็นลูกหลานไทยใหญ่ด้วยกันอีกหลายคน พ่อแม่ของแสนฮัก สร้างบ้านดิน เป็นที่อยู่อาศัย แม้ขนาดจะไม่ใหญ่โต แต่ก็ทำให้สามชีวิตได้อาศัยหลับนอนอยู่อย่างสบาย สิ่งที่มีค่าที่สุดในบ้านน้อยหลังนี้ คงเป็นทีวีเครื่องใหม่ ที่พ่อของแสนฮัก เจียดเงินที่ได้จากการรับจ้างทั่วไป ซื้อมาให้สมาชิกในครอบครัวได้ดู รายได้แม้ไม่มากนัก แต่การรู้จักประหยัด และการปลูกฝังให้พึ่งตนเองก็ช่วยลดรายจ่ายได้เป็นอย่างดี แสนฮักได้เรียนรู้การทำงานในสวนจากพ่อและแม่อยู่เสมอ ด้านหน้าของบ้านดินหลังน้อย เป็นบ้านตึกตั้งตระหง่าน ภายในบ้านตึกหลังใหญ่ มีเด็กหญิงผู้พี่ชื่อจัสมิน และน้องชายชื่อมาโค คุณพ่อเป็นชาวเยอรมัน รับสอนภาษาต่างประเทศตามบ้าน คุณแม่เป็นชาวไทย เป็นแม่บ้านคอยอบรมดูแลลูกๆด้วยตนเอง เธอไม่ยอมส่งลูกไปเรียนในโรงเรียนในเมือง แต่ให้เรียนที่โรงเรียนเล็กๆใกล้บ้าน รวมถึงการสอนเพิ่มเติมตามอัธยาศัย
fünfundvierzig Sekunden, was beide gleich.
ไม่ว่าจะเป็นการสอนทางภาษา และวิธีการดำเนินชีวิตแบบวิถีไทย
Da ist er angestoßen, Marcel. Du bist gar nicht angestoßen.
Ich mag nochmal.
Magst noch mal, Marco? Ja?
จิตใจที่เปิดกว้าง เติมช่องว่างของเผ่าพันธุ์ รั้วกลางบ่อาจกั้น สองฟากนั้นเป็นหนึ่งเดียว
เดี๋ยวมันยังไม่ล็อกแน่เลยไม่
จัสมินและมาโคได้เรียนรู้วิถีชีวิตแบบเรียบง่ายจากบ้านดิน ในขณะที่แสนฮักก็ข้ามมาเรียนรู้การทำกสิกรรมไร้สารพิษจากบ้านตึกเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีเด็กๆนักเรียนในหมู่บ้านได้มีโอกาสมาเรียนเพิ่มเติมกับครอบครัวนี้ด้วยน้ำใจช่วยเชื่อมร้อย เด็กเกี่ยวก้อยไร้เดียงสา สร้างสรรค์สวรรยา สานติสุขจึงเกิดมี แบ่งปันกันเสียบ้าง ลดช่องว่างและศักดิ์ศรี ชาติพันธุ์ในวันนี้ เราทั้งผองพี่น้องกัน
สีอะไรอ่ะ สีแดง สีสีแดงสีเขียวก็ได้ สีเขียวเฮ้ยใครบอกให้มาได้เท่านี้แหละจากคนต่อไปเท่านี้แหละเฮ้ยเฮ้ยสิงห้องเอาของแสงหักทำไมได้ละพอแล้ว
การเรียนรู้ตามอัธยาศัย ในลักษณะการบูรณาการกับวิถีชีวิตเช่นนี้ ได้หล่อหลอมให้เยาวชนเป็นคนมีน้ำใจ ไม่รังเกียจเดียดฉัน เพื่อนต่างชาติพันธุ์ หรือต่างฐานะ ในทางตรงกันข้าม ก็เป็นโอกาสที่จะได้แสดงความเอื้ออาทร ต่อผู้ที่ด้อยโอกาสกว่า หากสังคมมนุษย์ของเรา มีลักษณะเช่นนี้มากขึ้น ก็จะลดความขัดแย้งต่างๆ ลดปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ที่เป็นสาเหตุของความยากจน และจะส่งผลโดยตรงต่อการลดปัญหาอื่นๆอีกมากมาย ตามมา ดังนั้น ผู้ที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในการให้การศึกษาแก่เยาวชน จึงคือพ่อแม่ผู้ปกครอง หรืออย่างน้อยก็ขอให้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของชุมชน เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการ ของผู้ปกครองและชุมชนอย่างแท้จริง
Is,
Yeah, yeah, and your idea what the your
is um, if I wouldn't let them play with um, Shan people,
ก็ ก็บอกว่าอืม
they couldn't play with
ดีใจที่ว่าลูกมีเพื่อนเล่นเป็น
the children
เพื่อนบ้านเป็นไทยใหญ่
because we uh,
คือถ้าถ้าลูก ไม่เล่นกับเพื่อนบ้านเป็นไทยใหญ่ก็คิดว่าเพื่อนบ้านที่อื่นๆก็คงเล่นด้วยกันไม่ได้
doesn't
นี่ความคิดของเขาก็คือคนทุกคนเนี่ยมีค่าเท่ากัน แล้วเขาดีใจด้วยที่ว่า อืมคือใน ความคิดลึกๆเขาก็คงจะมีความอิจฉาหรือว่ามีความรู้สึกที่แตกต่างอยู่ แต่เขาก็ไม่ เคยที่จะ
It's good that the
มีความรุนแรงคล้ายๆกับว่าแสดงออกหรือว่า
Shan people and the Shan children are not jealous.
ในระหว่างเด็กเล่นด้วยกันนี่ก็ไม่เคยมีที่ว่าเด็กจะตบ ตีกันหรือ
Or maybe they are jealous, but they don't make
ใช้ความรุนแรงด้วยความอิจฉาริษยาอะไร เงี้ยเพราะ
make too much problem about that,
ถ้าพูดตรงๆก็คือเราก็มีฐานะที่แตกต่างกันมากนะคะแล้วก็
because uh, we, to say it simple, we, we have got much more money than them.
โอกาส ทางสังคมนะ เราก็แตกต่างกัน
In another place it wouldn't be possible.
ถ้าพูดถึงว่าถ้าเป็นประเทศอื่น และที่อื่นที่เขาเคย
In another country, it's maybe not that easy because uh,
มีประสบการณ์ในการท่องเที่ยวมา เนี่ย
there will be violence.
ค่อนข้างที่จะลำบากในลักษณะการอยู่อย่างนี้ที่ว่าแตก ต่างกันแล้วเพื่อนบ้านก็
So we must
ก็
thank the people around us.
เขามีความรู้สึกว่าเขารู้สึกขอบคุณ มี
Grateful to the
ขอบคุณที่เพื่อนบ้านอยู่
Shan people and the Shan children
ร่วมกันกับเราได้ แบบมีความสุขไม่มีปัญหาไม่มีความขัดแย้งไม่ความอิจฉาริษยาที่จะต้องมาเกิดการทะเลาะวิวาทกันหรือว่ามาลักขโมยของเราอะไรนี้ก็
that we can live with them. So we are
ด้วย
ไม่เคยมี
คุณแม่เองก็คล้ายๆกันนะคะ
มีความไว้เนื้อเชื่อใจไว้วางลักษณะที่ว่าคนเราทุกคนเกิดมาเนี่ยจะมีคุณค่าของชีวิตเนี่ยเท่าเทียมกันหมดไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนไทยใหญ่หรือว่าเป็นใครก็ช่างคุณค่าของชีวิตเนี่ยเท่ากันหมดฝรั่งก็เหมือนกันนะคะแต่ว่าในความแตกต่าง คือคือเรื่องของความสำคัญเนาะความสำคัญของ ความสำคัญนี่ก็อาจจะอธิบายในเชิงว่าฐานะทางสังคมหรือว่าอะไรพวกนี้ค่ะมีความสำคัญที่ไม่เท่ากันแต่ว่า คุณค่าของชีวิตของคนทุกคนเนี่ยเท่ากันแล้วก็เวลาเลี้ยงลูกอย่างลูกเล่นด้วยกันกับเพื่อนบ้านที่เป็นเด็กไทยใหญ่อะไรเงี้ยเขาก็จะเข้าใจ ว่าเขาเล่นด้วยกันได้ด้วยความเท่าเทียมกัน
เข้าก็ได้ มา เลย นี่นะเชียวเชียว ไอ้ ไอ้เงาเล่นต่อสู้ตอนนั้น